มานี่มา มาเร็ว ไอ้มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว หนูอยากเล่นกับแม่นะ มา มา หนูอยากเล่นกับแม่นะ มา เขาเดินมาหาเองเลยเด้นี่ เขาเดินมาหาเองเลยเด้ เขาอยู่ต่างพู้นเด้ เขาเดินมาหา
ไปนั่งตัก
มานี่มา มา มา
ขึ้นตัก
มาเร็ว มานี่เร็ว มารอแล้ว รอแล้ว ผมหล่อแล้ว ผมไม่ต้องมายืนเอ็กท่าเลย ผมหล่อแล้ว นี่ ผมหล่อบ่ครับ ผมหล่อบ่ครับ ผมหล่อเด้นี่ ผมหล่อเด้นี่ ผมหล่อเด้นี่
พวกพายุคุณมาวา วันที่